วันนี้โอละนอออนทัวร์นะครับ เดินทางไปที่จังหวัดอุบลราชธานี ไปไหว้พระโยภูยอดรวยนะครับอ้าวสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ
สวัสดีค่ะ
อ้าวกินนมแล
อย่าลืมพ้กยาดมยาลมยาหม่อง
วเดินทาง นี้ครับสมาชิก
โอ้ผมเปิดผมเลย สวัสดีครับ
น้องคุณนะครับ อาจารย์สอนอาจารย์
ครับผม
หน่อยนะครับ เดินทางไปที่ อุบลราชธานีนะครับภูยอดรวยนะครับ เอาเล่นอะไรล่ะเนี่ย
หมาโยดเยกครับแต่อันนี้หมาโยดเยกนั้นกระต่ายโยดเยก
มาโยกเยก
พ่อ
นี่จอดระหว่างจอดทานข้าวที่ร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับอ้าวครับเอาน้องแคนก็ขี่เหมือนกันนะลูก
พ่อ พ่อครับ ฉีดกระต่าย
ขี่กระต่าย โอ้ยทำเป็นด้วยเก่งมากเลยไหนไหนไหน มันวิ่งยังไงมันวิ่งยังไงแข่งกันกับพี่คุณหรือเปล่าเนี่ยเอา กรึบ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 เอาเร็วๆมีญาติทิพย์มาด้วยนะครับผู้ดูแล หลาน
เอฟเอ
ๆญาติก็มาผู้ดูแลหลานๆนะครับ
ไม่ใช่ กระต่าย
กระต่ายน้องแคนจะไปไหนครับเนี่ย
จะไปสวนสัตว์ครับ
จะไปสวนสัตว์อีกแล้วเหรอ <laughs> ไปสวนสัตว์พี่คุณครับวันนี้จะไปไหนครับ
ไม่ต้องไปแล้วมั้ง ไปสู่อะไรนะไป จำไม่ได้อะครับ
อ้าวไปวัด ภูยอดรวยนะครับไปภูยอดรวยไปวัดนะครับ
ตอนนั้นจะไปวัด
สนุกสนานกันเลยครับ อ้าว อันนี้เล่นม้าโยกเยกนะครับโอ้เดอะเดียงดัก เอา ทีมญาติทิพย์มีน้องคุณนะครับทีมญาติทิพย์ <laughs> เอาทีมนี้ล่ะทีมน้องแคร์ล่ะโอ้มีอาพลอย อ้าว อันนี้มาโยกเยกโอ้ยเนาะ ได้ของเล่นแล้วที่ร้านก๋วยเตี๋ยวที่ยโสธรนะครับ
นี่ผมก็กำลังจะขึ้นเขานะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูคนข้างหลัง ตัว อะไรครับน้อง
วันนี้เราไปไหนครับ
ด้านแฟน
วันนี้น้องแคนจะไปไหน
ดูคนเราไปไหนครับ จะขึ้นเขา
ถึงแล้วนะครับ ภูยอดรวยนะครับถึงข้างบนภูยอดรวยเรียบร้อยอ้าวภูยอดรวยถึงแล้วนะลูกนี่น้องแคนมาหาปู่อะไรครับ
แล้วกันมา
ปู่องค์ดำใช่ไหม
ปู่อนน้ำ
ปู่องค์ดำมีญาติทิพย์มาด้วยป่ะเดินกันเลย เดินกับย่านะครับ <laughs> อาจารย์เจเป็นยังไงครับ เส้นทางขึ้นมาภูยอดรวยนะครับ อันนี้มีฝนปล่อยๆนิดหน่อยนะครับแต่ขึ้นมาบนยอดภูแล้วก็ไม่มีฝนนะครับ สุดยอดอากาศร่มเย็นร่มรื่นนะครับปลายฝนต้นหนาว
ญาติโยมใน
เอ้าน้องคุณไปรอที่นู่นแล้ว
แต่ถือว่า ดวงดีนะครับมื้อนี้เป็นโอกาสดีครับเป็นโอกาสเป็น
ก็ใส่ซองถวายท่านนะครับ
แรงให้น้องหนูสุขภาพแข็งแรงด้วยครับ
น้องจูนทำบุญ ทำบุญที่ภูยอดรวยนะครับ กับ อาหน่อยอาจารย์เจ น้องแคน เอาสาธุครับ
ญาติโยมท่านใดที่เพิ่งมาถึงวัดพุทธรวยครับอยากจะให้ท่านพระอาจารย์เปิดดวงเปิดดวงให้ครับ
น้องแคนทำอะไรครับ
อุ้ย
ครับ
อะไรครับไม่ตัง1,000
พี่เขาทำบุญลูกทำบุญ
แบบนี้ครับ
เอาไม่ได้ลูกเป็นเงินทำบุญครับลูก
เหรอใช่ไหม
ใช่ครับเป็นเงินทำบุญแล้วพ่อพาไปดูองค์พญานาคเร็วองค์ปู่พญานาคองค์ดำ
เพราะมันใหญ่
โอ้ยตรงไหนครับ ไหน ตรงไหนครับ ใหญ่มากเลยใช่ไหม
ใหญ่
โอ้เดี๋ยวพ่อพาเดินไปนะ ครับ อ้าวดูแม่อ้าวแม่ฟัง เจิมหน้าผากแล้วนะครับ
เจิมหน้าผากแล้วพระอาจารย์เขียนลายมือให้ค่ะ
แม่ มือหน่อย แม่
มือสวยเนาะ
ไม่สวย
มือสวย หนูยังเด็กลูก
แม่นักเรียนเด็ก
ยังเด็กอยู่
พ่อครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาเที่ยววัดปู่นะครับ
น้องแคนมาเที่ยวองค์ปู่นะครับ ครับ อ้าวย่าทิพย์ได้เจิมหน้าผากมาแล้วนะครับนี่เข้าไปหาปู่มาแล้วที่ภูยอดรวยเอาย่าปิ๊กด้วยย่าปิ๊กด้วยก็เจิมด้วยนะครับย่าปิ๊กโอ้เขียนมือด้วยนะครับนี่นะครับภูยอดรวยนะครับจังหวัดอุบลราชธานีอันนี้พลอยใสเอ้าเจิมหน้าผากมาด้วย
เลขอะไรลูก เลขอะไร เลขอะไร น้องแคนดูที่เลขอะไร
เอาไว้
ต่างๆขึ้นไปนะคะขอให้คุณพระศรีรัตนตรัยหลวงพ่อโตยอดรวยท่านพระอาจารย์และปู่ฤาษีตาไฟอุทิศ
ขอเจริญพรญาติโยมทุกคนครับ
ปู่องค์ดำทรงปกปัก
ญาติโยมท่านใดต้องการเปิดดวงเสริมดวงนะครับเนาะ
คุ้มครองรักษา ให้มีความสุขความเจริญ
ให้พระอาจารย์ขีดเส้นลายมือให้ครับเพื่อพลิกดวง
โรคภัยไข้เจ็บขอให้พ้นทุกข์พ้นอันตรายหายไปทันทีขอให้รวยทรัพย์รวยบารมีรวยความดีมีแต่ความสุขความเจริญบุญรักษาพระคุ้มครองนะคะขอให้มีแต่ความว่ารวยรวยตลอดไป
ชะตานะครับเนาะ
ให้ได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีในเร็ววันนะคะสาธุสาธุค่ะอนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะคะ
ญาติโยมท่านใดเพิ่งเดินทางมาถึงวัดภูยอดรวยนะครับเนาะ อยากเปิดดวงเสริมดวงกับท่านพระอาจารย์หรือต้องการไปไหว้ขอพรปู่ฤาษีกับ
ให้ท่านปกปักรักษาคุ้มครองนะคะหรือว่าทำธุรกิจให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้านะคะก็นะคะเดือนหน้านี้นะคะก็ไปร่วมงานได้นะคะ
ครับท่านผู้ชมครับตรงนี้คือปู่องค์ดำนะครับ วัดภูยอดรวยนะครับ วันนี้น้องๆโอละนอนะครับทีมงานโอละนอและน้องคุณน้องแคนและครอบครัวนะครับเดินทางมาที่วัดภูยอดรวยนะครับที่มาสักการะปู่องค์ดำนะครับ องค์ดำนะครับ ขนลุกครับ เห็นแต่ในทีวี ครับนี่เป็นชุดบูชาปู่องค์ดำนะครับ นี้บูชามา100 บาทนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นไปบูชาองค์ปู่องค์ดำนะครับ ครับไปกับน้องคุณน้องแคนนะครับกับคณะโอละนอของพวกเรา
ท่านพระอาจารย์และปู่ฤาษีตาไฟอุทัยทิพย์ปู่องค์ดำจงปกปักรักษาคุ้มครองญาติโยมทุกท่านให้มีแต่ความสุขความเจริญปราศจากโรคภัยไข้เจ็บขอให้พ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัยเสนียดจัญไรหายไปทุกทีขอให้รวยทรัพย์รวยบารมีรวยความดี